แต่เอาคนอย่าง
หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปให้ไกลผู้คนที่วุ่นวาย
ไม่แฮมไม่แฮม
หากเหนื่อยกายก็ลองพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลายหากวันนี้ชีวิตที่ฝัน
บอกเนี่ย เตะลูกเรา
มันยังไม่เป็นดังใจไม่เป็นไรค่อยเริ่มกันใหม่พรุ่งนี้ ออกเดินทางไปบนถนนหาตัวตนที่เรามี
รอนม
ว่าวันนี้ชีวิตที่ดีมันมีความสุขอยู่จริงไหม สิ่งที่ใจเราไขว่คว้า ได้มาเพราะถูกใจ หรือเพียงหวังให้ใครต่อใครเขาถูกใจ ทิ้งมันไป ก่อนตอนที่ใจ หวัง ในบางครั้งความคาดหวังก็ทำให้เรานั้นทุกข์ใจ วางมันไป
มาละกะนี่มาคนเดียวเจ้าอ่ะ
ก่อน ตอนที่ใจ
แล้ว
ทุกข์สุขที่แท
ลงทราบกันนี่ฮานอันนี้
้อาจไม่มีแม้สิ่งใด
อย่างนั้นเขาอยู่กะ
เอออยู่ไปน่ะ
อืม ไปตามไป
ไปเลยไปเตะปอไม้เลย ไปเตะปอไม้พุ่น
ไปไปใจเลย
เป็นลูกปอไม้ก็ได้เลย
เนี่ยเต้งเต้งเต้นี่ โอ้ใส่โอ้จับกันพอดี มันเอา สุดยอดเลยเนาะ สุดยอด ทีมจ้างต้องทีนะเดี๋ยวไม่ได้ตกห้องนะ ปล่อยมือก่อน พูนอยู่ห้างบนฟ้า
นี่น่ะมันก็ โม่ พอตัวน่ะลูก เดินตัวก้นไป
ไปถนนเข้าไปได้แล้วไปถนนไปกระทั่งก็ได้แล้ว
ปลาเมนมาให้มันเป็นต่อเฟือง